เชื่อมั่น
ท้ายด้วยเรื่องนี้ โอเคดร.มานะ
นิมิตมงคล
นิมิตมงคลเลขาธิการ
ACT ค่ะ
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยองค์กร
ต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย
ACT
ACT ค่ะ ACT ACT
โอเคเมื่อวาน 16 กันเมษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเมื่อวาน
ดร.มานะไปให้สัมภาษณ์ PPTV ความตอนหนึ่ง
โอ้
ดร.มานะบอกว่า
บริษัทก่อสร้างแห่งหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่า ก่อนจะเริ่มต้นโครงการก่อสร้างอาคารสตง.แห่งใหม่ มีนายทหารยศใหญ่ท่านหนึ่งโทรศัพท์มาติดต่อเสนองานโครงการก่อสร้างดังกล่าวบอกว่าถ้าสนใจรับงานจะไปพูดคุยกับนายทหารยศใหญ่ระดับนายพลที่อยู่ในสตง.ให้ นี่ ใครอะ
สรุปก็คือ
ไปไล่ชื่อสิ
รัฐมนะบอกว่า ตึกสตง.สงสัยจะมีเงินทอน
ค่ะ
มีบิ๊กนายพลเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างน้อยก็2บิ๊กด้วยกันบิ๊กที่1ทำหน้าที่เป็นตัวกลาง
ค่ะ
เป็น deal maker ใครจะรับงานผ่านผมได้
เจรจาติดต่อ
อยากได้งานก็ผ่านผมได้ อีกบิ๊กหนึ่งอยู่ในสตง.แน่ โอ้โหเรื่องนี้
เดี๋ยวเขาก็ต้องไล่ไปตรวจสอบคณะกรรมการสตง.ต่อนะเนี่ย ใครบ้างไปเปิดดู
เอาละครับพักสักครู่
พักก่อนนะพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง